ช่วงนี้คนใกล้ตัวกำลังแอบชอบแอบสนใจคุณค่ะอุ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย อาจจะเป็นเพื่อนสนิทรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันหรือคนที่รู้จักกับ ญาติพี่น้องครอบครัวของคุณหรือรู้จักกับเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณก็ได้นะมีโอกาสว่าเขาจะแอบชอบแอบสนใจในตัวคุณค่ะนะ นะอยู่ใกล้ตัวมากจ้าแม่จ๋า ดูจากพลังงานตรงนี้ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันก็ได้นะหรือเป็นเพื่อนกันก็ได้ ดูเหมือนเขาแอบชอบแอบสนใจในตัวคุณหรือเขาอาจจะแอบชอบแอบสนใจในตัวคุณมานานมากแล้วเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คนคนนี้เขาแอบชอบคุณมานานแล้วหรือแอบสนใจคุณมานานแล้วหรืออาจจะเพิ่งรู้ตัวในช่วงนี้ก็ได้นะว่าแอบชอบแอบสนใจในตัวคุณอาจจะเจอกันจากการทำงานก็ได้นะคะอาจจะเรียนที่เดียวกันนะหรือทำงานที่เดียวกันนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นหัวหน้ากับลูกน้องลูกน้องกับหัวหน้าเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะรู้จักกับครอบครัวของคุณนะเป็นเพื่อนของพี่เป็นเพื่อนของน้องเป็นเพื่อนของญาตินะหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นเพื่อนของรุ่นพี่เป็นเพื่อนของรุ่นน้องอะไรต่างๆอยู่ในวงวานของคุณนั่นแหละนะคะอยู่ในวงจรของคุณหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน เพื่อนที่ทำงานก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ <laughs> หรืออาจจะเป็นลูกน้องของคุณนั่นแหละนะคะที่เขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า แอบชอบแล้วก็แอบรู้สึกดีๆกับคุณแอบสนใจคุณนะเป็นไปได้เลยนะดูจากพลังงานตรงนี้เจอกันจากเรื่องงานแน่ๆนะคะเจอกันจากเรื่องงานหรือว่าเจอกันจากสังคมวงวานของคุณแน่ๆหรืออาจเรียนที่เดียวกันนะฝึกอบรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปเดินทางไปทำงานด้วยกันติดต่อประสานงานกันดีลงานกันช่วยเหลือกันอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็รู้สึกดีๆขึ้นมาหรืออาจจะเจอกันจากการเข้าสังคมก็ได้นะเจอเพื่อนเจอฝูงเจอรุ่นพี่รุ่นน้องเจอครอบครัวของคุณแล้วมาเจอคุณและรู้สึกดีกับคุณนะแล้วก็รู้สึกชื่นชอบแอบชอบแอบสนใจหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณนั่นแหละที่สนิทกันอยู่แล้วแอบชอบมานานแล้วนะหรืออาจจะไม่แน่ใจตัวเองแล้วอยู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณแอบชอบคุณแอบรู้สึกดีๆกับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ